จ้าพี่น้องจ๋า คนไทยในสโลวีเนียทั้งหลายและก็โครเอเชียนะจ๊ะ เป็นจั่งใดแน่พี่น้อง มื้อนี้มาในคาบเจ้มิ่ง เพราะหยัง กำลังสิเป็นบ้าล่ะค่ะ เป็นบ้าย้อนหยังวะติ รัฐบาลขึ้นภาษีค่าเช่าพี่น้อง ขึ้นจาก 15% ขึ้นมาอีกเท่าไหร่วะ เดี๋ยว เมื่อก่อนมัน 27% เนาะ เมื่อปี 2020 นะ มัน 27% แล้วเขาก็ลดลงไปเหลือ 15% แล้วบัดทีนี้ เรื่องมันมีผลพวงต่อว่า เขาก็ขึ้นมาอีกจะเป็น 25% มันจะขึ้นมา 15% เนาะ ข้อยก็ปวดหัวละพี่น้อง ค่าไฟข้อยก็ 400 ค่าไฟข้อยก็ 400 พุ้นเด้ ค่าน้ำค่าไฟก็ 400 พุ้นเด้ แล้วยังมาอันอิหยังเกาะ ขึ้นภาษีค่าเช่าจั่งซี้ ฮ้านนวด คนที่มีกิจการร้านค้าที่ต้องเช่าร้านนี่ เสียชีวิตเด้จ้า เพราะว่าคนรับผิดชอบภาษีเป็นไผ โอเคแหละ มันอาจสิเป็นเจ้าของบ้าน แต่เจ้าของบ้านก็สิมาขึ้นค่าเช่ากับลูกบ้านแม่นบ่จ้า รับภาระจ้า เห็นบ่ ข้อยมาในคาบเจ้มิ่งเลย ข้อยปวดหัวหลาย ข้อยมีพร็อพเบิดเลยเด้นี่ กระเป๋าข้อยก็มี นาฬิกาข้อยก็มี ข้อยสิอยู่สภาพเจ้มิ่งอย่างนี้ใช่ไหม คือทำอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหม เออ เรื่องมันมีผลพวงอยู่ว่า เขาก็คงแบบว่า ขึ้นเงินเดือนราชการเนาะ ขึ้นเงินเดือนราชการเสร็จแล้ว ก็หาเงินเข้าคลังใช่ไหม หาอันอื่นก็ไม่ได้ ก็เลยมาขึ้นภาษีประชาชนพี่น้อง ตาย ตายอย่างเดียว ตายอย่างเขียด ตายค่ะ ตาย ตายค่ะ ตายค่ะ ข้อยเลยบอกว่า ถ้านวดข้าราชการนี่ข้อยสิขึ้นบวกอีก 15% คือกันล่ะ เอา ข้อยนวดชั่วโมงละ 50 แม่นบ่ ข้อยนวดชั่วโมงละ 50 ข้อยก็สิขึ้นอีก 15% มันก็สิเป็น 57 บาทเนาะ 57 บาท 50 สตางค์ ไม่เอา ตัวเลขไม่สวย ข้าราชการมานวดกับฉัน ชาร์จชั่วโมงละ 60 นะจ๊ะสาว ไม่ได้แล้ว เธอจะมาขึ้นราคากับฉันแบบนี้ไม่ได้ เธอจะมาขึ้นภาษีกับฉันอย่างนี้ ประชาชนก็ตายสิ ลูกค้าข้อยเป็นประชาชนทั่วไป เงินเดือนเขายังปกติอยู่จ้า เจ้าขึ้นเอาภาษีให้เขา เจ้าขึ้นภาษีค่าเช่าก็คือประชาชนตาดำๆ ทั่วไปนะจ๊ะ ประชาชนตาดำๆ ทั่วไป เก็บภาษีค่าเช่าเขา แล้วทีนี้ไปขึ้นเงินเดือนให้ข้าราชการ ข้าราชการเฮ็ดงานมื้อละจักชั่วโมง เจ้าว่า โอเค คุณหมอข้อยเข้าใจได้ คุณหมอคุณครูข้อยเข้าใจได้อยู่ แต่อันนี้ขึ้นแสนคนพุ้นแหม ข้อยก็เลยเป็นบ้าเป็นป่วง แต่ละมื้อแต่ละเดย์พี่น้องเอ้ย ที่แรกข้อยว่าสิขึ้นมาเว้าเรื่องจดทะเบียนฟู้ดทรัคแล้วนี่ สำหรับคนที่อยากเปิดร้านอาหารเนาะพี่น้องเนาะ อันบ่อยากไปเช่าร้านเพิ่นเนาะ ภาษีมันแพง แม่นบ่ ภาษีมันขึ้นมาก็แพง แล้วสำหรับไผที่มีไอเดียอยากเปิดร้านอาหาร แต่เป็นฟู้ดทรัคน่ะ ในสโลวีเนียทำได้นะจ๊ะ ขั้นตอนโปรเซสเหมือนเปิดร้านอาหารเลย พุ้นน่ะ ลิปสติกแดงเต็มมือข้อย ข้อยก็เฮ็ดไปกะบ้ากะบอละจ้า ขั้นตอนก็คือ เราพูดถึงเรื่องการเปิดบริษัท SP ไปแล้วใด ๆ เนาะ ทุกคนก็รู้ขั้นตอนว่าจะต้องไปยังไง การเปิดร้านอาหารบัดนี้ เปิดในที่นี้คือฟู้ดทรัคนะคะ process ขั้นตอนเหมือนกันกับเปิดร้านอาหารเลย เราจะต้องมีให้บริษัทหรือว่าคนที่ทำ HACCP น่ะมาดูแลการ setting อุปกรณ์ ความปลอดภัย hygiene ต่างๆ ใด ๆ นะคะ เวลาซื้ออุปกรณ์หยังมาติดตั้งในรถฟู้ดทรัค เจ้าก็ต้องเก็บคู่มือไว้ให้เบิดเด้ ไว้แนบยื่นจดทะเบียนกับเขา นั่นล่ะ แต่ข่อยสิบ่ลงรายละเอียดมื้อนี้ ข่อยอารมณ์บ่ดีกับรัฐบาลเก็บภาษีข่อย ข่อยเลยสิมาจ่มให้ฟังซื่อๆ นี่ล่ะจ้า ข่อยก็มาเว้าไปตามเบลอเบเตอข่อยนี่แหละ ข่อยบ่ทันได้พร้อมเข้าเรื่องใดๆ ตอนนี้นะ ข่อยเพียงแต่อยากเอาหน้าสวยๆ มาให้หมู่เจ้าเบิ่งซื่อๆ เนาะ นั่นแหละจ้า ไผว่าคือเจมิ่งเนี่ย คือบ่ อีตอนทำคลิปน่ะลืมทาตา ตอนทำคลิปน่ะลืมทาตาจ้ะ ข้อความ เฮ็ดไปบ้าๆ บวมๆ ว่าติ ข่อยปวดหัวนำรัฐบาลพี่น้อง รัฐบาลสโลวีเนียก็เฮ็ดข่อยเสียเส้นคัก ข่อยเว้าเรื่องขึ้นเงินเดือนเขาเจ้าอยู่ ขึ้นแต่ราชการ ผู้ซวยมันตุข่อยเนี่ย ข่อยเช่าร้านนะคะ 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 ข่อยเช่าร้านแล้วต้องมาภาษีน่ะ เจ้าคิดว่าเจ้าของร้านเขาจะไปชาร์จกับไอ้ เขาจะไม่ชาร์จกับคนเช่าเหรอ เขาชาร์จกับคนเช่าค่ะ ขึ้นมาอีก 15% น่ะ เอาเป็นบ้า ข่อยเช่าอยู่นี่เดือนเท่าไหร่วะ ติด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  ประมาณ 700 เนาะ 700 700 800 บวกอีก 15% แล้วค่าน้ำค่าไฟ ค่าแก๊สอีก เดือนนี้ค่อยจ่ายค่าแก๊ส ค่าน้ำค่าไฟ 440 นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น การที่จะให้มาฉันนวดลดราคา ฉันไม่ลดนะจ๊ะ มีแต่ฉันจะขึ้นเงินเดือนกับ เอ้ย ขึ้นค่านวดกับข้าราชการนะจ๊ะ ฉันไม่ไหวแล้ว เออ รับบ่ได้ เจมิ่งรับบ่ได้ค่ะ เจมิ่งมีกระเป๋านำเด้ เจมิ่งเอามาไว้บังกี อ c เซสซอรี่ครบมากเลยนะคะ ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามหน่อยเด้อ ข่อยสิไปอาบน้ำแล้ว ข่อยคันหน้า ข่อยโปะหลายแฮงแหม ข่อยก็เฮ็ดบ้าๆ บวมๆ ไปสำหรับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากรู้เรื่องหยังกะถามมาได้จ้า สิไปหาข้อมูลมาให้ เรื่องฟู้ดทรัคอะ ข่อยมีข้อมูลเบิดและล่ะ แต่ข่อยบ่ทันมีอารมณ์เว้าซื่อๆ ที่แรกว่าข่อยสิขึ้นมื้อนี้แหละ แต่ข่อยบ่ทันมีอารมณ์เว้า ข่อยคาแต่ไปสืบเสาะเบิ่งข่าวดาราผัวเมียผิดกันอยู่พี่น้อง ข่อยไปเบิ่งข่าวแก้เซ็งข่อยอยู่ แล้วข่อยก็ไปเฮ็ดงานแหม นั่นล่ะ หยัง ศศิวิมลขึ้นไลฟ์ยูทูบอยู่ มาเร็ว เพื่อนสาวจ้ะ ฝากติดตามช่องแอน ศศิวิมลนำเด้อจ้ะ นางเฮ็ดช็อกโกแลตดูไบ เดี๋ยวข้อยสิไปเฮ็ดนำนางคือกันล่ะ พอแก้เซ็งจ้ะ สวยบ่จ้ะพี่น้อง ลุคนี้ข้อยมาบ้าๆ บวมๆ พุ้นเด้ แอคเซสซอรี่ข้อยก็เป๊ะนะคะ เจ๊มิ่งยังไงข้อยก็มาได้อย่างนั้นเลยนะ เป๊ะ เป๊ะไหม เป๊ะเนาะ เป๊ะ เป๊ะเวอร์ อันลงรูปงามคนก็บ่กดไลค์ดอกจ้ะ คนอิจฉา ถ้าข้อยบ้าๆ บวมๆ นั่น โอ้ย มักคัก มักแฮง สวย <laughs> เป็นได้ทุกที่เนาะ ณ วันก็กะเหลิงเนาะ แถวบ้านเอิ้นกะเหลิงนะเนี่ย แถวบ้านเอิ้นกะเหลิงนะคะ ช่องข่อยจั่งซี้ล่ะค่ะ มีสาระแหน่ บ่มีสาระแหน่ค่ะ ลางเทื่อสาระก็หาบ่มี มีแต่บ่มีสาระหลายนะจ๊ะ แต่ถ้าใครอยากรู้สาระก็พิมพ์กดเม้นต์มานะจ๊ะ แล้วจะไปหาคำตอบมาให้ ก็มีอะไรอัปเดตไหม เรื่องแรงงานเหรอ แรงงานตอนนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดตเลย ก็ฮังการีก็ยังยื่นวีซ่าใหม่ก็ยังมาไม่ได้นะคะ ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเนาะ ส่วนโรมาเนียก็ประกาศแล้ว โควต้า 100,000 คนนะคะ แรงงานนะคะ โควต้า 100,000 คน แล้วมีอะไรอีก ก็พูดอยู่ทุกวันว่า ไม่ใช่ทุกวันหรอก เพิ่งพูดเมื่อวานว่ารัฐบาลสโลวีเนียรับบุคลากรทางการแพทย์เข้ามาใหม่ เมื่อเช้าก็พูดเรื่องระบบการศึกษาของประเทศสโลวีเนีย ว่าใครจบการศึกษาจากเมืองไทยมาเทียบเท่ามาต่อที่นี่ได้ไหม ก็ได้นะคะ หรือว่าใครลูกเรียนมาธุระ เรียนมัธยมปลายที่นี่ จะสอบก็มีวิชาอะไรบ้างนะคะ ก็พูดคุยไปแล้ว วันนี้ไม่อยากคุยเรื่องหนักๆ ปวดหัว ข้อยเครียดนำภาษีพี่น้อง ข้อยเครียด ข้อยเครียด ข้อยเครียดนำภาษีค่าเช่า ข้อยปวดหัว ข้อยสิเป็นไข้ เขาบอกว่าถ้าปวดหัวน่ะ อย่าเพิ่งกินพารา ให้นินทาชาวบ้านดูก่อน เพราะฉะนั้นไผอยากเว้าพื้นมาเลย ตอนนี้พร้อม พร้อมเวอร์ พร้อมเวอร์นะคะ ตอนนี้น่ะ มาแบบไร้สาระอย่างนี้แหละ วันนี้นะ มาไม่มีอะไรเลย ขึ้นไลฟ์แบบไม่มีอะไร มีสาระก็บ่โอเคพี่น้อง ไคแน่แต่เว้าไปมาลองบอกไป กับเว้าพื้นคนนั่นมัก ตบมือสวดๆ ข้อยก็ไปเบิ่งเบิดละจ้า ข่าวอิหยังก็ได้ บ่ได้เบิ่งแต่ข่าวอิหยังเกาะ บ่ได้เบิ่งแต่ข่าวซีเรียสการเฮ็ดงานดอกจ้า ข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผิดกันกับเมียข้อยก็เบิ่งคือกัน ข้อยเบิ่งเบิด อุ๋งอิ๋งข้อยก็เบิ่ง เบิ่งคุคนจ้า บ่เว้านำฉันแม่นบ่ บ่เว้านำฉัน ฉันสิลงเด้บัดนี้ ฉันสิไปอาบน้ำ ฉันคันหน้าแม่สาว ฉันคันหน้า ฉันต้องไปเอาใบหน้านี่คืนเจ้มิ่งแล้วเด้อ ข้อยสิไปอาบน้ำแล้วเด้อจ้า ไปแล้วเด้อ ข้อยมาเว้านำหมู่เจ้าซื่อๆ ข้อยไปก่อน บ๊ายบายนะจ๊ะ <laughs> ตาขี้เดียดเนาะ <laughs>